อ้อเสียงดังพัวแล้ววิมานที่เกิดเป็นรูปเป็นร่างก็ทลายลงเพราะตีนของใครคนหนึ่งเบี่ยงเขาให้ที่ซอกแก้มของนายมหิตขณะที่เขาเผยอตัวขึ้นเพียงนิดเดียวสมัยซึ่งหลับตาปีมาครู่ใหญ่ก็ลืมโพงทันทีเพราะได้ยินเสียงร้อง เกือบแล้วสิแม่คุณเกือบแล้วทีนี้ใครจะรู้กันแล้วว่าถ้ามันเกิดเลยไปแล้วทีนี้มีท้องมีลูกไม่มีพ่อจะไม่อายเขาไปถึงไหนตอนไหนหรอกเหรอ ร่างกายส่วนหนึ่งหรือเสี้ยวหนึ่งเกือบขาดการปกปิดสมัยพูดลุกขึ้นนั่งพับเพียบน้ำตาไหลพลูเพราะความอายพางเอาหลังมือปิดตา แต่งตัวให้เรียบร้อยเร็วเข้า คนผู้เห็นความเร็วของหล่อนสั่งยังเฉียบขาดหางตาสมัยเหลือบไปมองนายมหิตผู้ทำให้เผลอไผหน้าอกใหญ่ออกอย่างนั้นกล้ามเป็นมัดๆน่าสนใจขณะนี้นอนหลับสนิทน้ำลายไหลยืดเขาเขาตายหรือเปล่าจ๊ะหล่อนแข็งใจถาม ฉันไม่ได้เตะให้ตาย หญิงสาวมองไม่เห็นหน้าคนพูดถนัดเพราะเขายืนตั้งงานอยู่ทางศีรษะหล่อนจัดแจงเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยอย่างรวดเร็วซึ่งความจริงมันก็ยังไม่ถึงกับเปิดเผยอะไรโจ่งแจ้งจนเกินไปใบหน้าอันแดงซ่านเมื่อครู่เหลือเป็นขาวซีดเพราะความอายปานจะมุดแผ่นดิน สวยออกจะตายไปทำไมมาให้ความสวยกับไอสัตว์ประเภทนี้เก็บไว้สิใครเห็นใครก็รักใครก็อยากได้เมื่อจะให้กับใครก็ให้ยังมีความหวังจริงๆจังๆว่าถ้าเรามีลูกก็ต้องมีพ่อสวยอย่างนี้สาวอย่างนี้มีลูกไม่มีพ่อเอาหน้าไปไว้ไหน หล่อนก้มหน้าเอาท่อนแขนปิดในตาด้วยความเจ็บแสบในถ้อยคำของชายผู้ซึ่งจะเป็นใครก็ไม่รู้ แล้วถ้าฉันเอาเรื่องนี้ไปประกาศที่ร้านยายเช้าว่าลูกสาวยายแม้นแอบมานอนบนดินกับคู่รักจะอายเขาไหมเล่า อายจ้ะแม่คงตีตายดีแล้วฉันจะไม่ให้แม่แม้นแกตีตายหรอก หล่อนอยากเหลียวหลังกลับมาดูเพื่อให้แน่ชัดว่าชายคนนี้เป็นใครเขามาขัดความสุขชั่วแล่นของหล่อนทันทีทันควันได้อย่างไรทรงอำนาจขนาดไหนแต่ก็ไม่กล้า มันมีทั้งอายทั้งกลัว ไอ้งวนทะลึ่งพรวดพลาดเข้ามาในมือมีห่อก๋วยเตี๋ยวเห็นเกอรักของตนนอนหงายพึ่งกระดิกกระเดี้ยได้เพียงเล็กน้อยและเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่เบื้องหลังสมัยมือเขาจับบ่าหล่อนไว้หน้าตาเหี้ยมเกรียม หามเพื่อนเองไปจากที่นี่แล้วอย่าเหยียบเข้ามาที่นี่อีกไม่งั้นพ่อยิงไส้แตก ครับครับ ว่าแล้วเจ้างวนก็ลากให้มหิตหรือไอหิตของสมัยออกไปโดยที่เจ้าหิตก็พยายามช่วยตัวเองอย่างสุดความสามารถสมัยยืนนิ่งหันหลังให้เขาผู้เต็มไปด้วยอำนาจและจริงจัง ถ้าใครรู้เข้าสมัยอายเขาไหมอายจ้าต่อไปนี้สมัยต้องไม่ทำอย่างนี้อีกนะ ผู้ชายอะไรหล่อนอดคิดไม่ได้เมื่อตะกี้ยังกาเสือร้ายแต่ตอนนี้กลับแสนจะสุภาพเสียงที่พูดก็อ่อนโยนจ้า เคยยุ่งกับมันหรือเปล่าโอ้ยเปล่าจ้าเปล่าฉันไม่รู้ตัวไม่รู้จริงๆจ้ะนะเรียกฉันพี่เขาบังคับ เอาเอายังไงก็เอากันเรามันเสียท่าเขาแล้วนี่ จ้าจ้าจ้าพี่ยังไม่เคยยุ่งกับเขาเขาหมอมเหล้าฉันฉันสาบานได้จ้ะพี่ดีแล้วยุ่งกับใครมาก่อนอีกโธ่เอามีดมาตัดคอฉันเถอะไม่เลยฉันยังไม่เคยให้ใครมายุ่งด้วยเลย มันจูบสนุกไหมคำถามนี้มีเสียงหัวเราะอยู่ในลำคอด้วยหล่อนหันควับมามองเขาอย่างกล้าพร้อมกันนั้นเขาก็รวบเอวหล่อนเข้ามาจนร่างเกือบบดเป็นเนื้อเดียวกันหล่อนได้กลิ่นน้ำมันใส่ผมอ่อนๆหอมๆมองเห็นเส้นผมเขาเป็นเงางาม ถ้าจะมีผัวอย่ามีผัวแบบนั้นจงมีผัวอย่างฉันซึ่งหากรักใครจะรักจนตายจะเลี้ยงดูจะแต่งงานจะหาเงินหาทองให้เมียใช้หน้าที่เธอคือถ้ามีลูกจงเลี้ยงลูกรักลูกให้มาก หล่อนยังมองไม่เห็นเขาถนัดพลันมือเท้าก็อ่อนเท้ายืนไม่ติดแล้วเมื่อเขากดริมฝีปากลงไปบนปากของหล่อนแล้วพยายามแทรกความอ่อนนุ่มของปลายลิ้นเข้าไปในปากของหล่อนสมัยทิ้งแขนทั้งสองลงไปทอดลำตัวร่างทั้งร่างเย็นเฉียบเหมือนหุ่นที่ถูกเก็บไว้ในตู้น้ำแข็ง กลับบ้านซะแล้วคืนนี้ฉันจะไปหาเธอ ไม่ค่ะไม่จ้ะหล่อนพูดละล่ำละลัก เงยหน้ามองฉันเสียให้ดีๆสมัย เขายอมให้หล่อนผ่าไปแต่ไม่ไกลกว่าอ้อมแขนที่ยังรัดเอวหล่อนไว้ เพื่อนพี่กรุงหล่อนร้องตัวร้อนพึบขึ้นมาทันที ไม่ใช่ฉันเป็นแต่เพียงลูกน้องพี่กรุงแล้วแล้วนี่เราจะทำยังไงทำยังไงฉันถูกขู่เหรอ ฝนยิ้มยังสงสารพลางดึงร่างหล่อนเข้ามาแนบสนิทร่างเขาอีกครั้งแล้วเชยค้างให้สมัยมองหน้าเขาแต่หล่อนหลบตา เรามาที่นี่เสียงเขาเริ่มอ่อนโยนจับใจสมัย เราไม่ได้คิดมาอย่างโจรพี่กรุงเป็นคนดีแม้จะเกลียดแม่ของสมัยอยู่บ้างแต่ก็มีความรักน้องทุกคนเขาเป็นคนใจร้ายนี่จ๊ะหนูรู้ได้ยังไงเขาเคยทำอะไรให้หนูเห็นว่าเขาเป็นคนใจร้ายเหรอแม่หนูไม่ถูกกับเขาจ้ะหนูรู้ดีกว่าคนอื่นว่าแม่หนูเป็นคนยังไงนี่หล่อนโขกหน้าผากลงบนหน้าอกเขาสองสามครั้งแล้วร้องไห้เหมือนทารกหล่อนรู้ดีว่าหล่อนได้เห็นและภาพที่หล่อนได้เห็นความเหลวแหลกของแม่อย่างตำตาคือบันไดแห่งความชั่วร้ายที่เกือบพาหล่อนไปสู่เหวนรกมันหวุดหวิดเสียเหลือเกิน นั่นคือเรื่องไม่ถูกกันแม่ของหนูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นใครก็ไม่รู้สำหรับพี่กรุงแต่หนูเป็นน้องของกรุงหนูเป็นลูกของคุณพ่อการหนูต้องการชีวิตอย่างไหนเป็นเมียโจรติดตามผัวไปนอนกลางดินกินกลางป่ากระทั่งถูกยิงตายหนูอยากให้ชีวิตหนูเป็นอย่างนั้นเหรอจ๊ะไม่จ้ะหนูก็ต้องรักพ่อรักพี่ต้องพยายามเข้าใจว่าพี่กับพ่อรักหนูในฐานะลูกและน้องนั่นมันก็เรื่องหนึ่งแล้วทำไมนายมาจูบหนูมากอดหนูละจ๊ะคนสวยใครๆก็รักนี่จ๊ะนายก็เห็นหนูเป็นคนไม่ดีฉันเห็นความไม่ดีไม่งามจากความโง่ต่างหากแต่ทำไมเราจะพยายามไม่ได้ล่ะจ๊ะพยายามยังไงล่ะจ๊ะก็พยายามเป็นคนดีสิจ๊ะไม่เห็นมันยากเลยยากไม่ยากนายก็มากอดหนูสิจนแน่นแล้วเนี่ย เขาเชยคางหล่อนขึ้นสมัยหลบตาได้ยินเสียงกระซิบ เราเห็นต้องเป็นผัวเป็นเมียกันจริงๆจังๆไม่ใช่ลักลอบฉันจะบังคับไม่ให้หนูออกนอกลู่นอกทางไม่จ้ะหล่อนสั่นหน้า คืนนี้ฉันจะไปหาสมัยฉันจะเข้าทางหน้าต่างและนับแต่คืนนี้ไปเราต้องรักกันมากไม่จ้ะสมัยเริ่มมีจริตขึ้นบางฝนใช้มือขวากอดเอวหล่อนไว้แล้วประคองเดินไปตามร่มไม้ใหญ่สมัยเริ่มกล้าขึ้นแต่ยังเต็มไปด้วยความเอียงอายเพราะไม่เคยถูกใครพากอดไม่รู้ว่าจะพาไปถึงไหน ก็ตามใจฉันหลงได้รักผู้หญิงคนไหนแล้วไม่ชอบขัดขืนใจใครหนูสงสัยทำไมนายมารักหนูได้เรายังไม่เคยพูดกันสักคำเดียวนี่นะ ภายใต้ร่มเงาของไม้ใหญ่เขาดึงร่างเด็กสาวให้นั่งลงและทำท่าว่ากลัวหล่อนจะหนีหายเขากอดเอวหล่อนไว้ ความรักมันเกิดเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นสมัยฉันเห็นหนูมาสองสามครั้งแล้วเอ้าก็เลยนึกนึกเฉยๆอย่างนั้นเหรอจ๊ะรู้ตัวหรือเปล่าเราเป็นคนสวยแต่เป็นคนไม่ดีไม่ได้เป็นความผิดเราหรอกสมัยมันเป็นความผิดแม่เราด้วยแม่ของสมัยเวลาว่างเอาไปใช้ที่อื่นเสียหมดไม่อบรมลูกไม่สอนให้ลูกรู้จักรักตัวเองสมัยก็เอาแต่ใจทำไมมันจะเสียคนไม่ได้ทำไมจะเป็นคนไม่ดีไม่ได้แต่มันก็ยังไม่เสียหายอะไรนี่จ๊ะ นายเป็นคนของพี่กรุงฉันเป็นน้องสาวพี่กรุงนายจะให้หนูเป็นอะไรอะไรของนายเผื่อพี่กรุงเขารู้เขาเขาจะว่าอย่างไรหรือว่าเขาดีใจที่นายมาทำอะไรให้หนูเสียหาย ระหว่างฉันกับไอ้หิดตัวนั้นหนูคิดว่าใครจะทำให้สมัยเสียหายมากกว่ากัน สมัยก้มหน้าทำตาแดงเพราะเกิดความเจ็บอายมาแทนอารมณ์ใคร พี่กรุงเป็นคนดีฉันนับถือเคารพอย่างชนิดยอมตายแทนกันได้เลยเพราะเห็นน้ำใจอันดีงามของเขาแต่เขาไม่ได้เป็นคนร้ายหรือเสือร้ายสมัยคิดเหรอว่าคนที่ฉันมีความเคารพนับถืออย่างที่พูดฉันจะลบหลู่ดูหมิ่นเขาได้สมัยเป็นน้องสาวเขาการทำลายน้องสาวคนที่รักเคารพเป็นความผิดที่ต้องถูกเชือดเนื้อทีละชิ้นเชียวนะเข้าใจหรือเปล่าแล้วนายคิดจะทำยังไงล่ะจ๊ะเด็กสาวกระตือรือร้นฉันเหรอมันจะไปยากอะไรคนเราขอให้ได้พูดความจริงเมื่อมีความตั้งใจจริงเท่านั้นความผิดก็ไม่มีฉันก็จะไปบอกพี่กรุงเขาวันนี้เลยว่าเราได้พบกันแล้วเราก็รักกันพี่กรุงอย่าว่าเราดูหมิ่นพี่กรุงเลยฉันรู้นิสัยคนคนนั้นดีผิดถูกอย่างไรว่ากันซื่อๆและขอให้หนูรู้เสียด้วยว่าเขาน่ะมีความเป็นห่วงตั้งแต่แม่นลงมาถึงสมอนน้องสุดท้องของเขาฉันเป็นคนดีคนเลวอย่างไรเขาก็รู้และเพราะฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนดีฉันจึงจะเป็นน้องเขยเขาได้ นายว่าเรื่อยเชียวแต่ฉันจะยอมเป็นเหรอแง่แง่คิดตู่ ฝนจับหล่อนพาดลงบนตักพวงแก้มของหล่อนแดงแต่เลือเปล่งปังแล้วฝนก็กดริมฝีปากไปที่ปากหล่อนให้มืออ่อนเท้าอ่อนไปอีกวาระหนึ่งเขาจูบที่แก้มแต่เขาไม่ทำให้เหตุการณ์มันทะลึ่งตึงตังไปจนถึงที่สุด ฟังให้ดีนะชีวิตเราวันข้างหน้าต้องดีงามต้องหันหลังให้ทางร้ายไม่หันเข้าหามันเลยลูกผู้หญิงจะไม่มีทางขี่ม้ายิงปืนแต่ต่อยใครได้เพราะมันทำอย่างนั้นได้ไม่ตลอดสนุกสนานพอได้วันหนึ่งต้องมีผัวเมื่อมีผัวก็ต้องมีลูกใครจะเลี้ยงลูกดีกว่าแม่ถ้าฉันเป็นผัวหนูเป็นเมียเราก็ต้องเลี้ยงลูกกันละนายพูดให้หนูอายหล่อนเบือนหน้าซบตักเขา มันเป็นความจริงแล้วจำไว้แต่นี้ต่อไปอย่าให้ใครมาแตะต้องหนูอีกถ้าฉันรู้แม้แต่หนูก็ไม่ละเว้นฉันจะเล่นงานให้เจ็บแสบจ้าจ้า หล่อนรับด้วยเสียงอันบ่งบอกถึงความรู้สึกระส่ำระสายแล้วพลิกตัวนอนคว่ำหน้าอยู่บนตักเขา ความยุ่งยากที่กระจายไปทั่วใบหน้าอันหม่นหมองและเคร่งเครียดของลูกสาวที่ก้าวขึ้นมาบนบ้านทำให้แม้นมองอย่างพินิจพิเคราะห์ขณะนั้นหล่อนกำลังทำครัว ตำน้ำพริกให้แม่ครกเถอะอีหนูไม่เป็นคำตอบที่เด็ดขาดที่สุดเอ็งโกรธใครมาไม่ ว่าแล้วหล่อนก็เดินเข้าห้องปิดประตูปังแต่แป้นถอนใจเฮือก ผมตามมาให้ก็ได้ไม่น่าไปเรียกแกเลย ช่างเถอะอย่ามากังวลเลยพี่แป้นเขาอยากได้นาฬิกาข้อมือตอนนี้เราเสียท่าเขาหน่อยก็ซื้อให้เขาเสียขี้คลานยิ้มแป้นไปเสียอีกเอ้าพี่แป้นมานั่งหน้าเตาเถอะเดี๋ยวแม้นตำน้ำพริกให้กินเองประเดี๋ยวไอ้ห้าร้อยก็หิวงักกลับมาอีกหล่อนหมายถึงลูกชายคนโต สมัยสลัดกางเกงกระจุยออกไปจากขาแล้วมองเห็นท่อนล่างของตัวเองในกระจกเงาขนาดกลางเต็มตาคุณพระช่วยหล่อนไม่เคยและไม่กล้าจะให้มันโจ่งแจ้งแก่ตัวเองถึงขนาดนั้นนั่นคือความเป็นสาวสะพรั่งที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์อิ่มเอิบและทุกอย่างบอกชัดว่าพร้อมแล้วที่จะเป็นเมียและเป็นแม่คน สมัยสลัดหน้าหนีความงามของตัวเองปลดเสื้อปลดส่วนบนออกจนไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วกระตุกผ้าถุงสีแดงจากราวลวดสวมพลึดรัดแน่นไว้เหนือราวนมพุ่งหัวเข้าหาหมอนกดหน้าตัวเองลงบนหมอนร้องไห้สะอื้นอย่างไรไม่ปรากฏเดี๋ยวเดียวก็หลับไปจิตใจและอารมณ์กำลังว้าวุ่นอยู่กับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาหาหล่อนอย่างกระทันหันจนงงงันไปหมด ฉันได้กลิ่นแกงเผ็ดแพ้วจมูกโกหกฉันแกงหน่อไม้เปรี้ยวต่างหากแกงอะไรก็ได้แต่กลิ่นมันชวนให้หิวข้าวเหลือเกินอาล่ะนอนหลับอยู่ที่ระเบียงขึ้นมาสิทำไมทำกับข้าวเองพวกอำเภอกลับมาแล้วไม่ใช่เหรอทำให้พ่อคนเดียวส่วนอีกสำรับหนึ่งพวกหลังบ้านเขาทำกันรีบไปไหนหรือเปล่าจ๊ะทำไมไปขึ้นมาข้างบนฉันทิ้งเตาไปไม่ได้เราก็มี กรุงขึ้นไปบนเรือนเห็นผ่องแผ้วจ้าละวันอยู่คนเดียวในครัวเขามองเห็นความว้าวุ่นของหล่อนแล้วต้องหัวเราะ <laughs> ถ้ามันไปกันใหญ่แล้วแพ้วให้ฉันช่วยเถอะช่างเถอะช่างเถอะฉันกำลังนึกได้ทีละอย่าง แพ้วหัวเราะบางกลัวอย่างเดียวไม่ถูกปากพ่อประเดี๋ยวโดนด่า เขาใช้ท่อนแขนกวาดหญิงสาวให้ห่างไกลออกไปแล้วเข้าประจำหน้าเตาเอง แพ้วหาเหล้าให้กินสักอึกสองอึกตรงนี้ปล่อยฉันฉันยังเก่งนะแพ้วนะดีเหมือนกันหล่อนพูดอย่างสนุกถ้าไม่อร่อยแล้วก็แบ่งถูกด่าคนละครึ่งนะกงฉันรับหมดคนเดียวยังได้แน่ละสิก็เราคนโปรดนี่ แพ้วออกจากครัวไปแล้วปล่อยให้กรุงยุ่งอยู่กับแกงที่ส่งกลิ่นหอมฉุยพอกลับเข้ามาพร้อมเหล้าในแก้วเขาก็ว่า ทิ้งไว้พักหนึ่งค่อยเอาขึ้นจากเตากินเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่อร่อยปล่อยให้หน่อไม้มันช้ำจะกินเอาขึ้นเตาอีกทีฉันเติมส้มมะขามเปียกเข้าไปอีกหน่อยแล้ว แพ้วยิ้มพลายเก่งมากเอ้ารางวัลกรบหนึ่งนี่กรุงวันนี้มีเรื่องอะไรถึงมามีสิกรุงพูดสั้นๆระวางแก้วเหล้าลงบนพื้นฉันกุ้มใจมากเรื่องน้องๆเหรอมีคนมาเล่าให้ฉันฟังนะพวกมันแก่นกันเสียจริงๆเขาว่าแม่สมัยนั้นน่ะแสนจะเจ้าชู้แต่งเนื้อแต่งตัวน่ากลัวเหลือเกินถ้าอยู่กรุงเทพสงสัยเสียคนไปนานแล้วส่วนสมรก็ตามอย่างพี่สาวเปียบอย่าโทษเด็กนะกรุงเธอพูดจริงเหรอแพ้ว ฉันสาบานฉันพูดจริงฉันยืนยันว่าเรื่องนี้โทษเด็กไม่ได้โดยเด็ดขาดเด็กกำลังรับบาปใช่ไหมไม่มีปัญหาเลยเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการพ่อแม่มีชีวิตเหลวแหลกละทิ้งหน้าที่ปล่อยปละละเลยให้กลายเป็นกระทงลอยไปตามน้ำตามบุญตามกรรมคือการโยนเด็กลงนรก ฉันเป็นห่วงเขามากเพราะถึงอย่างไรแพ้วก็รู้มันเป็นน้องฉันฉันต้องพยายามเข็นครกขึ้นภูเขานะให้เราพยายามดีกว่าปล่อยเขาล่องลอยไปตามยถากรรมนี่เด็กผู้หญิงมีทางแต่ในแม่นแพ้วมองว่าหาทางยากจะให้เขาดีเพราะอะไร มีคนมาเล่าให้แพ้วฟังว่าหัวเขาเบนไปทางร้ายเขากำลังจะเอาอย่างพวกพ้องทางแม่ที่พูดนี่กรุงอย่าโกรธนะฉันไม่โกรธหรอกนะเพราะว่าความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเขาคิดว่าการทำให้คนกลัวเป็นสิ่งวิเศษระยะแรกเขาต้องเอาบารมีของคนที่คนอื่นกลัวมาใส่ตัวเขาเสียก่อนเริ่มต้นมันอาจเป็นพ่อฉันแล้วต่อมาก็เอาบารมีไอ้ม่วงไอ้เหมือนมาสวมอีกไอ้เหมือนตายไอ้ม่วงยังอยู่ชื่อเสียงมันดังเพียงไรคนกลัวมากเพียงไรรัศมีไอ้แม่นก็จะมีมากขึ้นเพียงนั้นและต่อไปเมื่อไม่มีใครมันก็จำใจต้องยิงคนหรือฆ่าคนฉันยังไม่คิดว่ามันจะยิงด้วยความกล้าหรือมีเจตนาสังหารคนแต่ความต้องการรักษาบารมีร้ายของมันมันจำใจต้องทำเมื่อมันยังไม่ได้ทำฉันจะพยายามไม่ให้มันทำไม่เช่นนั้นทุกอย่างจะสายเกินไปแล้วบ่ายวันนี้มีอีกเรื่องน้องสาวฉันคนไหนแพ้วถามด้วยความเป็นห่วง นางคนเล็กมันยังเด็กอยู่เห็นจะยังไม่เสียคนในวันสองวันนี้สมัยคนรองน้องไอ้แม่นนั่นแหละเป็นสาวเต็มตัวเกือบเสียคนเพราะไอ้หนุ่มเด็กในบ้านกลางแพ้วเห็นสมัยแล้วยังตกใจเลยไม่รู้ว่าเป็นน้องของกรุงลูกแม่แมนเด็กอะไรแต่งตัวเสียน่าเกลียดกรุงเทพว่ามีแฟชั่นทันสมัยยังสู้มันไม่ได้เลยมั้งมันทันสมัยเกินเรียกว่าเกินสมัยดีกว่านี่เป็นความผิดของแม่จริงๆโทษใครไม่ได้แล้วโทษไปก็ไม่ทำให้สมัยเป็นเด็กดีขึ้นเล่าต่อเถอะจะให้แพ้วช่วยอะไรได้บ้าง หารือกันก่อนนะบางทีอาจช่วยอะไรได้หรือไม่ได้แพ้วรู้ไหมมันเกือบเสียตัวให้ผู้ชายคือไอ้มหิตหรือไอ้หิตฉันพูดยังไม่อายเลยมันถอดกางเกงออกขาหนึ่งแล้วตายตายจริงกรุงแล้วเธอทำยังไงอย่างลืมตัวกรุงศรีวิไลชูมือซ้ายขึ้นแล้วกำเข้าหากันพร้อมคำราม ถ้าฉันเห็นคอหอยมันคงแตกเละแล้วฉันเห็นต้องเข้าตารางเพราะฆ่าคนคนนี้ด้วยเจตนาแท้จริงแน่แล้วใครเห็นฝนเขาทำอย่างไรเขาก็เตะมันสลบคาเท้าไม่มีอะไรร้ายแรงยิ่งกว่านั้นหรอกหรือกรุงแพ้วเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเป็นห่วงเขาสั่นหน้าช้าๆไม่แม่น้องของฉันกำลังมีอารมณ์เปลี่ยวแถมกินเหล้าเสียด้วยนะโถ่เอ้ยเด็กมันเอาตำรามาจากไหนกันนาะแต่อะไรก็ไม่เสียหายถึงที่สุดหรอกแพ้วทีนี้เจ้าลูกน้องฉันมันเกิดจะรักสมัยเข้าจริงๆเขาบอกฉันว่าเขาจะขอแพ้วคิดว่าฉันควรทำอย่างไร แพ้วนิ่งตรองอยู่ครูอาศัยการศึกษาความจัดเจนและการได้รู้ได้เห็นมาอย่างกว้างขวางทำให้หล่อนตอบออกมาอย่างไม่อำพราง สำคัญที่ผู้ชายก่อนกรุงถ้าผู้ชายของเรารักเขาจริงไม่ระแวงสงสัยว่าผู้หญิงอาจเสียหายมาก่อนแล้วก็เป็นการดีสำหรับผู้หญิงที่จะได้ผัวเป็นหลักฐานคงไม่มีทางเสียหายเพราะมีความรักเพราะมีผัวดีกว่าให้อยู่อย่างเลื่อนลอยพอคิดอะไรอยากได้อะไรก็ต้องพยายามจะต้องได้ไม่มีอะไรบังคับอยากไปไหนก็ไปได้ตามใจชอบพ่อก็เหมือนไม่มีเพราะแยกกันอยู่แม่มีก็เหมือนไม่มีเพราะแม่ก็เหลวไหลสรุปความเห็นแพ้วเป็นยังไงให้เขาแต่งงานกันเถอะจ้ะจะได้แยกน้องมาเสียจากกลุ่มเร็วๆมันอาจช่วยให้น้องสุดท้องมีทางเป็นคนดีได้บ้าง นับว่าแพ้วมีความเห็นอย่างเดียวกับฉันแต่ในระหว่างที่มันยังไม่เปิดเผยออกมาหรือถ้าได้รับการขัดขวางจากแม่เลี้ยงถ้าฉันจะส่งสมัยมาที่นี่แพ้วช่วยอบรมเขาได้บ้างไหมอะไรทำให้กรุงเชื่อว่าฉันจะทำประโยชน์ให้แก่สมัยได้จ๊ะ อายุมากกว่าเห็นโลกมากกว่าการศึกษาสูงกว่าฉลาดกว่าเพียงพอแล้วได้จ้ะถ้าเพื่อกรุงแต่ฉันไม่รับรองนะไม่ได้ถึงขนาดจะให้รับรองหรอกแพ้วฉันขอร้องให้แพ้วทำบุญเท่านั้นวันสองวันนี้ถ้าฝนไม่พามาฉันอาจพามาเองเราเรื่องที่ว่าจะแต่งงานกันละจ๊ะถ้าแม่ของสมัยมันเห็นด้วยทุกอย่างก็คงเรียบร้อยแต่คงไม่มีเทวดาองค์ไหนจะบอกได้ว่าแม่แม้นจะให้ลูกแต่งงานกับฝนหรือไม่และยิ่งรู้ว่าฝนเป็นคนยิงไอ้เหมือนตายที่ไหนเขาจะยอมอย่างไรก็ตามฉันต้องพยายามดึงสมัยให้กลับมาทางฝ่ายเราฉันไม่อยากให้มันเสียหรือระยำหมดทั้งครอกตกลงได้บุญฉันไม่ขัดหรอกวันนี้กินข้าวด้วยกันนะจ้ะ พระอาทิตย์ลับหายไปแล้วทิ้งแสงเหลืองเป็นผีตากผ้าอ้อมกลาดไปทั่วทุ่งหลังบ้านนักเลงสุราเริ่มเมาพวกอิ่มน้ำตาลเมาชายทุ่งเดินตุปัดตุเป๋กลับบ้านควายเกือบสิบตัวลงไปแช่ในคลองเจ้าแม่นเดินหัวซุกหัวซุนกลับบ้านเพราะเมาแปะพวกรุ่นเดียวกันคอเดียวกันพามาส่งถึงประตูบ้านแล้วต่างก็ขยกขยเยกแยกย้ายกันไปความจริงแม่นก็เดินมาได้แต่พอถึงบันไดบ้านก็รู้สึกไปไหนไม่รอดกระนั้นยังไต่บันไดขึ้นไปกระทั่งสุดคันก็เสือกหัวพรวดเลยระเบียงเข้าไปแล้วหลับในทันทีทันใด สมรกลับบ้านช่วยตั้งสำรับกับข้าวที่กลางนอกชานความจริงตั้งแต่โผล่เข้าบ้านแม่ก็รู้ว่าลูกสาวคนสุดท้องไม่มีเงินเพราะเมื่อมีเงินมักไปนอนค้างบ้านอื่นตอนนี้ยังไม่เป็นห่วงเพราะไม่โตพอจะเสียผู้เสียคน สมัยนอนหลับผ้าผ่อนหลุดลุ่ยอยู่ในห้องซึ่งใส่กรลั่นดานอย่างมิดชิดมดปวกหรือตัวแมลงในห้องเท่านั้นที่เห็นว่าหล่อนหลับเหมือนตายโดยไม่มีความจำเป็นต้องอายใครลมพัดโกรกเข้ามาทางหน้าต่าง เมื่อเจ้าลูกชายหัวปีแสดงอาการอย่างนั้นนางแม่ก็ผวาไปดูตามด้วยพระอาจารย์ของเขา มันเป็นลมหรือว่าอะไรพี่แป้น เมาแป้นตอบสั้นๆเขาเมามาจากที่อื่นกล้าเมาอย่างนี้เสมอไปหรือเปล่าเนี่ย มันก็เป็นของมันอย่างนี้แม้นตอบยังอิดหนาละอาใจ วันนี้รวย รวย เสียงแม่นออแอทำหน้าทำตาเหมือนจะอ้วก แทงทัวสามทีเจ้ามือพังชิบหายหมดตัวไอ้แม่นมันแน่ แป้นยืนนิ่งไม่ได้ช่วยอะไรแม้นเงยหน้าขึ้นมองด้วยความสงสัยทำไมเขาจึงเกิดเย็นชาผิดปกติไป เขาต้องเติบใหญ่จะต้องใหญ่ขึ้นแม้นได้ยินแป้นพูดในลำคอ แม้ในตัวเขาไม่มีอะไรเลยจนนิดเดียว พี่หมายความยังไงกันนะเขาจะเป็นนักเลงที่ดีไม่ได้เลยหากไปทางร้ายหัวไม่ขาดตั้งตัวต้องพลุนไปด้วยกระสุนถ้าไม่พวกเดียวกันก็ตำรวจทำไมนะพี่ นักเลงอะไรมาเอามาจากที่อื่นและนักเลงอะไรเอาเรื่องร้ายๆที่ตัวทำไปมาขาย ก็มันบ้านของเราแม้นเถียงแทนลูก ก็จริงอยู่แต่สังเกตหรือเปล่าเขาพูดออกมาด้วยความเป็นตัวของเขาเองหรือว่าพ่นออกมาจากน้ำเหล้าแต่หากว่าแต่ก่อนนี้เป็นจะเป็นไรไปเพราะเท่าที่คุณนายเล่าให้ผมฟังว่าชื่อของเขามันทำให้คนกลัวความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นนะพี่แต่เดี๋ยวนี้อะไรต่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงเสียแล้วเขาไม่ถูกกับพี่คนละแม่คือกรุงเราเขาก็โดนเจ้ากรุงปราบเสียอยู่หมัดเขาจะทำใหญ่อีกต่อไปไม่ได้บ้านกลางทั้งบ้านรู้อยู่แล้วไอ้กรุงไม่กลัวใครมันอาจไม่ร้ายเท่าพ่อแต่ก็ไม่มีใครรับรองได้เหมือนกันมันอาจร้ายเสียยิ่งกว่าพ่อแต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกนะพ่อแม่นของเราน่ะยิ่งเสียท่ามากขึ้นเพียงไรศักดิ์ศรีก็หมดลงไปเพียงนั้นรัศมีจะไม่เหลือเลย แล้วใครล่ะที่มีพระอาจารย์น่ะแม้นย้อนถามยังเจ็บใจมันมีเพียงสองอย่างเท่านั้นอย่างหนึ่งให้เสือม่วงเข้าบ้านกลางแล้วล้างให้เรียบพอทิ้งไปเจ้าแม่นเราจะยิ่งใหญ่ แล้วอย่างที่สองละจ๊ะเราต้องอบรมให้เขาเป็นคนคมในฝักเสียบ้างสอนให้รู้จักกลัวสอนให้ระวังตัวสอนไม่ให้เป็นคนใจง่ายเชื่อคนง่ายแต่ถ้าแบบนี้ร้อยทั้งร้อยตายเปล่า ว่าแล้วตาแปนก็ก้มลงอุ้มลูกชายของชูรักเหมือนอุ้มเด็กแสดงว่าพละกำลังยังเหลือเฟือก่อนจะพาเขาไปในห้องนอนแล้วสั่งแมนว่าคุณนายตั้งข้าวต้มเถอะครับผมถ่ายประเดี๋ยวพ่อแม่ต้องลุกขึ้นลากแตกแล้วก็หลับตื่นอีกทีคราวนี้ละหิวข้าวเหมือนเกิดมาไม่เคยกิน น้องสาวสุดท้องมองพี่ชายที่อยู่ในอ้อมแขนอาจารย์แป้นแล้วหัวเราะด้วยความขบขันบริสุทธิ์และไม่เดียงสาจริงๆกระทั่งพระอาจารย์ต้องหยุดถาม หนูสมรหัวเราะทำไมตัวโตกว่าหมูหมายังต้องอุ้มกันอีกสมรยังไม่เคยเห็นหมามันเมาก็อดคิดไม่ได้ถ้าหมามันกินเหล้าได้มันคงเมาเต็มฟัดอย่างนี้แล้วใครจะอุ้มมันพวกมันอุ้มกันได้ไหมเล่าอาจารย์แป้นได้แต่นึกในใจว่าเอ๊ะอีนี่มันด่ากูอยู่ในทีนี่หว่า